น้ำใจของท่านเป็นเหมือนดังน้ำฟ้า โลกาฉลองพวกเรา
อันใช้สมองความจำเป็นไง เด็กหญิงรัตนา ค่ะ โอ้ย มาเสียงม่วนกันแล้วกันเนี่ย ร้องเพลงก็ม่วน ให้อยู่ดอก
206,900 บาทนะครับ
อันตาบ่เห็นหุง หม่องอื่นก็เห็นหุง
206,900 บาทนะครับ สาธุร่วมกันนะครับ สาธุนะครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับ กราบหลวงปู่สาธุร่วมกันนะครับ
เว้าเพิ่นข่อยมันแปลก
กราบขอบพระคุณนะครับ ทั้ง 1,100 ท่านนะครับ ขอ
สุดท้ายขอให้นักเรียนและครูทุกผู้ทุกคน อยากได้เงินก็ให้ได้เงิน อยากได้ทองก็ให้ได้ทอง สามที่สี่ที่ห้ากับหมวดเจ้าเอาโลด แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งข่อยจองอยู่บ่เซาดอก
แล้ว 20,000
207,400 บาท 207,400 บาท